ก็สวัสดีนะครับพวกเราวง Dust นะฮะเพลงแรกที่จะเล่นก็ยังคง ที่ส่งไปประกวด Cyberry ครับผม
นาฬิกายังคงหมุน วันเวลาที่เลยผ่านแต่ฉันยังยืนที่เดิม แม้จะทำวิธีไหนไม่เคยเยียวยารักษาหัวใจที่บาดเจ็บ ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไร ฉันยังคงรักเธอยังรักเธอไม่เคยจะจางแม้มันจะเนิ่นนานสักเท่าไรก็ไม่เลือนลางต้องเป็นอย่างนี้นานแค่ไหนทรมานสักเท่าไรจะเป็นอย่างนี้นานเพียงใดหรือต้องเจ็บจนวันสุดท้ายมีชีวิตก็เหมือนไม่มีจมอยู่กับฝันที่มันทำร้ายหัวใจ จะผ่านไปได้ไหม ไม่รู้เลย เพราะอะไรทำไมยังจำหลับตาที่ไรทุกครั้งก็มีแค่ภาพเธอ หลอกหลอนภายในหัวใจ ลบความจำที่มีได้ไหมเก็บความปวดร้าวลบเลือนไปให้หมด และปลดปล่อยจากความเสียใจ ฉันยังคงรักเธอยังรักเธอไม่เคยจะจางแม้มันจะเนิ่นนานสักเท่าไรก็ไม่ เลือนลางต้องเป็นอย่างนี้นานแค่ไหนทรมานสักเท่าไรจะเป็นอย่างนี้นานเพียงใดหรือต้องเจ็บจนวันสุดท้ายมีชีวิตก็เหมือนไม่มีจมอยู่กับฝันที่มันทำร้ายหัวใจ จะผ่านไปดีไหม ไม่รู้เลย แล้วทุกวันฉันมีแค่เพียงน้ำตา กัดกินใจทรมาน จะ วัน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม ต้องเป็นอย่างนี้ตั้งนานแค่ไหน ทรมานสักเท่าไรจะเป็นอย่างนี้นานเพียงใดหรือต้องเจ็บทุกวันสุดท้ายในชีวิตต้องมีให้มีจมอยู่กับฝันที่มันทำร้ายหัวใจ จะผ่านไปได้ไหม ต้องเป็นอย่างนี้นานแค่ไหนทรมานสักเท่าไรจะเป็นอย่างนี้นานเพียงใด หรือต้องเจ็บทุกวันสุดท้ายในชีวิตต้องมีให้มีจมอยู่กับฝันที่มันทำร้ายหัวใจ จะผ่านไปได้ไหม หรือต้องตาย
ขอบคุณครับผม เพลงต่อไปเป็นเพลงที่เรายังไม่ได้อัดเลยนะฮะ ผมเขียนมาให้คนตายครับผม ผมว่า ความรู้สึกของคนเราอ่ะ บางทีมันไม่ใช่เสียใจเพราะความรักครับผม เพลงนี้มีชื่อว่านิรันดร์
สายลมพัดผ่าน เหลือเพียงอากาศ พร้อมความว่างเปล่า ที่อยู่ในใจ ภาพเธอยังติดไม่ลบเลือนไปไหน และฉันเพียงขอเพียงอยากจะขอ ด้วยหัวใจ ให้ความรักเราอยู่จนนิรันดร์ถึงมันจะเป็นแค่ฝันอ่อนวอนขอ ดาวบนฟ้าไกล ให้ส่งเธอกลับมาอยู่ข้างกายเธอได้ไหมขอที ในคำดีๆทุกครั้งที่เคยสบตายังมีทุกวันที่เป็นของเรา อยากให้รักครั้งนั้นฉันมา และหัวใจ ยิ่งเขารักและศรัทธาเจ็บปวดทุกครั้งที่ฉัน แต่ขอ ด้วยหัวใจ ให้ความรักเราอยู่จนนิรันดร์ถึงมันจะเป็นแค่ฝันก่อนว่าขอ ดาวบนฟ้าไกล ให้ส่งเธอกลับมาอยู่ข้างกายเธอได้ไหมขอที เสียงตบมือดังๆให้มือกีตาร์ตัวรอของผม ทุกราตรี ทุกวินาที ภาวนาให้เราได้พบกันแต่ไม่มีวันเกลียดที่แสงตะวัน และแสงจันทรา ดาวดวงเดียวที่เคยมอง บอก ขอ ด้วยหัวใจ ให้ความรักเราอยู่จนนิรันดร์ถึงมันจะเป็นแค่ฝันก่อนว่าขอ ดาวบนฟ้าไกล ให้ส่งเธอกลับมาอยู่ข้างกายเธอได้ไหม ขอที ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหจบแล้ว เฮ้ยมันนะ เราว่ามันดีคือ แบบดูดูไปก็ลุ้นไปว่า นักร้องจะวิ่งมากัดกูเปล่าวะอะไรเงี้ยคือแบบมันมากอ่ะ แต่ว่านิดนึงนะผมว่าเรื่อง คือคือเราอินกับเพลงอะดีละเรา ถ้าเกิดเราเราควบคุมอะไรบางอย่างได้มันจะดีมากอย่างเช่นบุคลิกอะถ้าเกิดเราเรานิ่งกว่านี้คืออันนี้มันดูมันดู มันดูหลากอารมณ์ไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวโหดเดี๋ยวตาถลนแล้วเดี๋ยวยิ้ม นึกว่าไอ้ตาถลนเนี่ยไม่เป็นไร แต่ว่าให้มันมาเป็นช่วงๆมันไม่งั้นมันมันไม่ขลัง มันดูแล้วแบบมันมาพร่ำเพรื่ออะไรเงี้ยบางช่วงมันไม่น่าจะดุมันก็ดุอะไรเงี้ยหรืออยู่ดีๆสึกยิ้มเงี้ยว่าเฮ้ยอะไรวะ ยิ้มทำไมวะอะไรเงี้ย มันมันมีความสุขตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าขอชม balance ของวงนะทำได้ดีนะครับเพิ่งมารู้ตอนท้ายว่ากีตาร์เพี้ยน นะตอนท้ายเออแต่ว่าที่ผ่านมาที่ที่ฟังมาทั้งหมดไม่กลมกลืนนะ
เออไม่รู้เลยนะ
ฟังดูไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ตอนท้ายเนี่ยที่เล่นคนเดียวเนี่ยทีหลังอย่าเล่นคนเดียวนะ เล่นกับเพื่อนๆนะ อ่ามามาเฉลยตอนท้ายเออวันนี้ไม่เป็นไร
เจอฆาตกร
<laughs> เจอตัวจริงก็แนวทางออกมาใน post modern rock อะไรเงี้ยนะครับผมลุ้นอ่ะเมื่อกี้นั่งลุ้นกันว่าเฮ้ยมันต้องแบบมีแบบว้าวอะไรออกมาแล้วมันต้องว้ากหน่อยอะไรเงี้ยก็ ก็มาให้ได้ได้แบบมามาตึงหนึ่งก็โอเคโอเคคือไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบว้ากหรือว่าว้ากไม่ได้ ฮะ
เพื่อนด่าเพื่อนด่า
เพื่อนด่านี่คือเพื่อนไม่ชอบว้ากหรือว่าเราว้ากไม่ไม่ดีแล้วเพื่อนเลยด่า เหรอ ไม่จริงๆเอางี้เราเอาลีลาของแนวแนวเพลงมาใส่ก็ได้พวกแนวเพลงแบบ post hardcore post modern rock อะไรพวกนี้ที่มันมีส่วน ที่แบบกระดิ่งสองกระดิ่งหรืออะไรเงี้ยให้เพลงมันมีลีลาที่แบบรู้สึกว่ามัน โอ้ยมัน peak กว่ามัน peak กว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้นิดหน่อยเป็นแค่ไอเดียไม่ได้เกี่ยวกับผิดถูกโดยรวมเนี่ยสีสันของวงผมชอบมากเลยนะครับขอบคุณมากครับที่มาเล่นให้ฟังวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม เป็นแบบ modern rock นะครับอ่า อย่างที่บอกที่พี่แมวบอกไปค่อนข้างครบแล้วฮะคือโดยรวม balance ดี ดูน่าจะเป็นวงที่ขยันซ้อมกัน ไม่ใช่เหรอซ้อมสองวัน โอ้โหก็เลยนี่ เออเก่งแล้วเก่งแล้วคือแบบโดยรวมเล่นดีจริงๆเล่นดีนะครับเล่นดี แล้วก็มันจะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ อ่านักร้อง เราเขียนว่าแบบตาเหลือกนี่ดีหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ คือเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแบบว่า คือไอ้ตาเหลือกเนี่ยมันจะเป็น character เขาไหมหรือว่า character แบบนี้มันควรจะเป็นที่จดจำไหมหรือว่ามันดีหรือไม่ดีเราไม่แน่ใจลองถามเพื่อนในวงดูว่าแบบไหนจะเท่ที่สุดระหว่างตาเหลือกดุหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าไอ้เรื่องท่าทางที่ว่าแบบ ที่เล่นใหญ่ที่เราเล่นใหญ่อะเออส่งเสียงมือกีตาร์หน่อยเฮ้ยอะไรเงี้ยมันโอเคอยู่แล้วล่ะครับกับการอินกับเพลง
อารมณ์เหมือนแบบเหมือนชอบอยากกินไก่ดิบอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นหรือหนูหนูนา
ร็อกร็อกก็กินหนูนาครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปลองดูว่าสุดท้ายแล้วสีหน้าเราจะประมาณไหนแล้วความอินกับเพลงอะไรเงี้ยครับมันมันมันอยู่แล้วเพลงก็เราเชื่อว่าน่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับเพลงสองเพลงนี้นะครับเป็นแบบร็อกแบบขมขมไม่ต้อง minor ใช่ไหมครับก็ ก็ถ้าขยันซ้อมขยันทำเพลงก็น่าจะพัฒนาเพลงดีๆที่มีคนชอบเยอะขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
จริงๆก็เป็นออฟปองศักดิ์ปลอมตัวมา ตาเหลือก
โอเคครับ สวัสดีนะครับ ผมผมชอบมากเพราะว่าเกินเกินความ คาดหวังไว้ พอวงที่ผ่านมาเขาเล่น perform ได้ดีมาก เพราะนั้นโจทย์ยากมันอยู่ที่เราละ จะยังไงวะกู แล้วพอมาเช็คลายราศีออร่าก็ไม่ได้ อันนี้ในแง่ของ part โชว์ล้วนๆเลยนะ อ่าดูยังไม่โตคือไอ้วงที่แล้วมันใส่มาเยอะเลยอ่ะกูเอาไงวะเนี่ย แล้วผมผมดูตอนแรกผมนึกว่าน้องคนนี้เป็นนักร้อง หน้าหน้าหน้าคมคมหน้าตาดีหน่อยนึกว่านักร้องอ้าวน้องน้องมาน้องมาสวมเบสเอาละใครร้องวะนักร้องตัวเล็กไปเฮ้ยคือจะบอกว่าในในในเมืองไทยเราหรือทั่วๆไปอ่ะคือ นักร้องตัวเล็กมีนะอย่างพี่ปูแบล็คเฮดเนี่ยก็ตัวเล็กเท่ เพราะฉะนั้นแต่ที่ผ่านมาในวงที่ยังไม่ใช่ถึงระดับขึ้นไปเป็นศิลปินน่ะเราจะเห็นได้ว่านักร้องตัวเล็กก็เอา เอาสมาชิกหรือเอาทีมเอาโชว์ไม่ค่อยอยู่ เราก็สบประมาทเขาเลยว่าเขา แล้วพี่เวอร์แซวอีกผมทรงกะลาแล้วนี่เปลี่ยนผมผมทรงใหม่คือ look เขาไม่ไม่เป็นแบบเมื่อกี้เลยจะไม่ตาเหลือกไม่อะไรเลยอะว่าแบบยิ้มดูนอบน้อมพอจับไมค์ร้องเพลงเอาละมันตามันเริ่มมาแล้ว ผมก็มีคำถามในใจว่ากี่กระป๋องแล้ววะ <laughs> เออก็มีคำถามเฮ้ย
สี่ป๋องเว้ย
อ่าสี่กระป๋องโอเคเราได้อยู่ถ้าหกกระป๋องผมว่ามีอ้วกไม่ใช่ตาเหลือกอย่างเดียว ปรากฏว่าเอาอยู่แล้วโชว์สนุกผมจับจ้องดูแล้วปรากฏว่ามันไม่ขัดแย้งกับเพื่อนเพราะ เพื่อนรู้บทบาทหน้าที่ในการที่จะ support แล้วก็พร้อมที่จะสอดประสานเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันเป็นทีมเวิร์กที่ ลงตัวไปโดยปริยายโชว์ไม่น่าเกลียดถึงแม้ว่าเราจะแบบบางคนอาจจะเอ่อไม่ชอบตาเหลือกหรืออะไรเงี้ยส่วนผมผมผมเจอประจำเลยเวลาเวลา ไปดูโชว์ผมจะชอบจับจ้องไปในสายตาและจังหวะที่น้องตาเหลือกที่บอกเจอประจำคือมันเหลือกไปผม <laughs> อ่าแล้วผมคิดว่าไอ้แม่งสายเหลืองเปล่าวะ <laughs> แต่ปรากฏว่าดีผมผมในใน part โชว์ผมว่าเอาอยู่โดยเฉพาะน้องนักร้องพลังเยอะถ้าเขามาจากธรรมชาติจริงๆนะไม่ได้มา จัดจัดสร้างจัดแต่งให้ตัวเองเป็นแบบนี้ถ้าคิดแบบนี้ไว้แล้วมันเป็นพลังของเขาจริงๆเขาไม่หมดนี่สองเพลงมันยังน้อยไงต่อไปถ้าเป็นโชว์แล้วมันมีหลายเพลงอ่ะมันหมดเอาได้เอาได้ง่ายๆต้องแบ่งสัดส่วนอย่างที่พี่แมวบอกอันไหนควรยิ้มควรเหลือกควรแห่อะไรว่ากันไปนะฮะดีครับ
อ่าใช่
ดีครับชอบครับ
ครับผมเอ่อ สำหรับนักร้องนะครับ เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากเลย ก็เหมือนอย่างที่ที่ทุกคนบอกผมผมค่อนข้างเห็นด้วยกับพี่แมวก็คือมันดีแต่ว่าใช้ให้เป็นอ่าครับผม แล้วก็ อ่า คือทั้งหมดอะดีหมดเลย อย่างกีตาร์ตัวเนี้ยมันเริ่มเพี้ยนละปั๊บก็จะรู้รู้ว่าเฮ้ยกีตาร์เพี้ยนว่ะพอพักเพลงก็เปลี่ยนเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เป็นเข้าใจบทบาทตัวเองดี น้องน้องมือเบสนะครับ ก็ คือถ้าถ้าเล่นแบบแบบพี่สองพาราดอกเมื่อกี้ ถ้าเล่นแบบนั้นได้แบบ <laughs> แบบคือคือแกแกจะยืนแบบเอ๊ะโคตรเท่เลยอ่ะเออคือน้องกลับมา
เท่แล้วเท่แล้วเขามีเสน่ห์ของเขาเขามีเสน่ห์ของเขาอยู่
มามาครบแล้วเออ คือ สายตาจับจ้องที่ที่ต้นขาเขาเนี่ย
สายเหลืองพี่
เอ้ยมันมันมันลึกเข้าไปถึงไหนวะขอดูหน่อยดิ
เฮ้ย
โอ้โห
เออ โดยรวมโดยรวมดีนะครับอ่าเดี๋ยวนะเขียนว่าอะไรบ้าง โอเคก็ไม่มีอะไรก็อ่าตอนท้ายเพลงที่สองเนี่ยกีตาร์เอาโท เจ๋งมากสโลว์ดีมากครับ ถ้าเกิดใส่ลูกพวกโน้ตเจ็ดแปดหรือห้าหกอะไรเหมือนที่พี่แมวเล่นนะโอ้โหจะโคตรพี่แมวเลยอ่ะคือพี่พี่แมวชอบเล่นยาก
เอาพวกโน้ตโน้ต tension อะไรเงี้ยเหรอ
ลด tension แล้วก็ อะไรอะไรไม่รู้ที่พี่แมวชอบเล่นน่ะเออ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมเมา
อ่าแล้วก็พอดีว่าทางวงส่งมาหลายเพลงนะครับเดี๋ยวจะ ขอเพลงอันนี้แล้วกัน อ่าพระเอก เอ็ม วี เพลงเพลงยังคงเขาเป็นชินจังหรือเปล่าครับ คิ้วหนามาก เออ ก็อ่าไม่มีอะไรครับเพลงอื่นๆก็ก็ก็ดีหมดนะครับชอบเพลงที่ชอบเพลงเพราะอะไรมันมีเสียงเชลโลเสียงอะไรมาแล้วแบบว่าดนตรีจะไม่เป็นแบบนี้เลยนะดนตรีจะ soft แล้วก็เบาแล้วก็เพราะ arrange ดีมากก็อื่นๆก็โอเคครับไม่มีอะไร ดีมากครับขอบคุณมาก